คลิปนี้มารีวิวเมาส์ที่ Tenz ใช้อยู่ในตอนนี้ นี่คือ Zowie S2-DW เมาส์ไร้สายทรง balance ที่มีเซ็นเซอร์เป็นตัวท็อปในตลาดตอนนี้ หรือก็คือ PixArt 3950 สามารถปรับ polling rate ได้ถึง 4,000 Hz และมี DPI ให้ปรับ 6 ค่าคือ 400 800 1000 1200 1600 และ 3200 หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเมาส์เดี๋ยวนี้ปรับ polling rate ได้ถึง 8,000 แล้วนะ DPI ก็ปรับได้ละเอียดกว่านี้ด้วย แต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วจริง ๆ และแน่นอนถ้าเป็น Zowie ก็ต้องเป็น Plug and Play ไม่ต้องโหลดซอฟต์แวร์แยก ปรับทุกอย่างที่เมาส์ได้เลย ด้วยรูปทรงของเมาส์ที่ถูกออกแบบมาตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาทำให้จับได้ถนัดเวลา tracking ก็จะรู้สึกว่ามันเสถียรและใครที่ชอบจับเมาส์แบบ claw grip ชอบแน่นอน แต่ส่วนตัวผมจับแบบ fingertip ก็ชอบเหมือนกัน น้ำหนักเมาส์จะอยู่ที่ 65 กรัม ถ้าเทียบกับเมาส์ปัจจุบันอาจจะถือว่าหนัก แต่ว่ามันแลกมากับความแข็งแรง กดไปแล้วไม่ยุบ ไม่รู้สึกว่าก๊องแก๊งเลย อาจจะต้องปรับตัวกันหน่อยสำหรับคนที่จะย้ายมาจากเมาส์เบา ในกล่องมี feet เมาส์แถมมาให้ สาย USB A to C dongle ถ้าใช้อันนี้จะปรับ polling rate ได้แค่ 1,000 Hz แต่ว่าถ้าอยากใช้ 4,000 Hz ต้องใช้แท่นชาร์จอันนี้ ซึ่งเป็นที่รับสัญญาณในตัวด้วย แบตเตอรี่ถ้าใช้ 1,000 Hz จะอยู่ได้ประมาณ 80 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าใช้ 4,000 Hz จะอยู่ได้ประมาณ 24 ชั่วโมง เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอ่ะ เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ